สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่อง 6 ดารา มิตร เพชรา ประจวบ สมควร บุปผา และมาลี พวกเขาแสดงภาพยนตร์ด้วยกัน เรื่องมนต์รักลูกทุ่ง เมื่อปีพุทธศักราช 2513 1. มิตร ชัยบัญชา รับบทเป็นไอ้คล้าว 2. ประจวบ ฤกษ์ยามดี รับบทเป็นหมูน้อย 3. สมควรกระจ่างศาสตร์ รับบทเป็นทองก้อน 4. บุปผา สายชล รับบทเป็นบุปผา 5. มาลีเวชประเสริฐ รับบทเป็นคุณนายทองคำ และ 6. เพชรา เชาวราษฎร์ รับบทเป็นทองกวาว หนังเข้าฉายเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2513